สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดช่างแต่งหน้าเจ้าสาวโพสต์แล้วเรียกได้ว่างานนี้ทำเอาช่างแต่งหน้าถึงกับออกมาโพสต์ชี้แจงกันเลยทีเดียวสำหรับกรณีภรรยาบุกงานแต่งสามีพร้อมโชว์ทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์จากเพจพานุเดชเมคอัพได้โพสต์ข้อความระบุว่าโฟกัสที่งานนะครับในเมื่อแอดได้เป็นตัวเลือกด้วยจรรยาบรรณของช่างก็ย่อมทำงานให้ออกมาดีที่สุดอย่าเหมารวมหรือทักมาว่ากันเลยครับและช่างแต่งหน้าคนดังกล่าวก็ได้โพสต์ข้อความอีกว่าเอาจริงเป็นแค่ช่างแต่งหน้าไม่ได้มารับรู้เรื่องราวพวกนี้ขอบคุณคนที่เข้าใจในการทำงานนะครับแต่บางคนที่แชร์อยากให้แชร์หรือคอมเมนต์แบบมีขอบเขตตัวเราเองก็ไม่ได้คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นและอีกอย่างมันเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะเราเป็นช่างแต่งหน้าเราก็ต้องทำงานของเราออกมาให้ดีที่สุดถูกไหมไม่ต้องทักมาว่ามาด่าว่าไปแต่งหน้าให้เขาทำไมก็เพราะมันคืออาชีพหนูและถ้าหนูจะรับงานเนี่ยต้องถามลูกค้าก่อนไหมว่าใครเป็นเมียหลวงหรือเมียน้อยเขาจะบอกหนูไหมขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ